ส่งงานครับ Altis โตโยต้า Altis ศูนย์แปดนะครับ ล้อเดิม ล้อเดิมท่อเดิมนะครับ อ่า คันนี้วันก่อนจัด remap ไปแล้วครับ วันนั้นใช้น้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ ก็ไล่น้ำมันโซฮอล์เก้าห้าให้หมดแล้วก็เป็น อี ยี่สิบ นะ ครับ คันนี้ก็จูนเก็บฟรีนะ ไม่คิดเงินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่ง อี ยี่สิบ กันสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะครับ ปี ศูนย์แปด นะครับ ท่อเดิมกรองอากาศเดิมนะ อันนี้ก็จูนเสร็จแล้วครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ก็ต้องปรับจูนกันใหม่นะครับ ก็จับ เอ เอฟ แบนครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีตัวนี้นะฮะ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็มโนจูนล้วนๆนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก ปี ศูนย์แปด เปิดแอร์นะครับ เบอร์สองโอ้โอ้โอ้เกียร์ดีครับ ผมออกไม่เต็มนะ เพราะว่ามีไฟยางไม่ค่อยดีด้วย อ่ะ ไปขอของนิดนึง อ่ะ ไปกดไงอันนี้เครื่องพันหกนะครับ ร้อยต่อเกียร์มีแรงถีบส่งอ่ะ ไม่ห้อยเหมือนเดิมอ่ะ โตโยต้าเวลาเปลี่ยนเกียร์ชอบ ชอบห้อย อ่ะ โอเค <laughs> ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ โตโยต้า Altis นะ อันนี้เครื่อง หนึ่งจุดหก อ่ะ ลองดูครับว่าแตกต่างจากรถท่านยังไง คันนี้คือก่อนหน้าลูกค้าไปโดนเปลี่ยนหัวฉีดมานะครับ เป็นหัวฉีดของตัว หนึ่งจุดแปด นะ อ่า ของเดิมมันตัน แล้วร้านเขาจับเปลี่ยนหัวฉีดมาใหม่นะครับ ยกชุด ก็ไม่พูดถึงดีกว่า เปลี่ยนมาก็กินน้ำมันนะครับ ตามภาษาเพราะว่าจำไว้นะครับว่าเบนซินไม่เดี๋ยวให้ความรู้ครับ รถเบนซินนะฮะ เปลี่ยนหัวฉีดโตไม่ได้ทำให้แรงขึ้นนะครับ เบนซินน้ำมันหนาไม่ได้ทำให้แรงขึ้นเลยนะครับ กลับกันคือทำให้ทื่อวิ่งไม่ออกด้วยนะฮะ เบนซินต้องหัวฉีดพอเหมาะนะครับ ปรับจูนนิดหน่อยนะฮะ ก็จะวิ่งดีมากเลยนะครับ ก็ P-Tuned นะครับ รับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ Honda Toyota Toyota สายเบนซินนะครับ อ่า Vios Yaris Altis Camry นะครับ ทักมาถามกันก่อน นะฮะ ว่ารุ่นไหนอะไรยังไง อ่า บางทีผมไม่มีไฟล์ผมก็จูนให้ไม่ได้นะ แล้วก็ มีบริการนอกสถานที่ครับ ทักมาก่อนว่าอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนอะไรยังไง ผมบวกค่าเดินทางนะ แต่ผมไม่ได้บวกเยอะนะ บางทีท่านเสียค่าน้ำมันวิ่งมาหาผมวิ่งไปกลับยังแพงกว่าที่ผมบวกค่าน้ำมันเพิ่มไปอีกนะ อ่ะ แล้วก็ หน้าอู่นะครับ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทยซอยเจ็ดสิบสามฮะ อยู่หน้าปากซอยนะครับ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ <coughs> นะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศ บริการตั้งวาล์ว นะครับ หัวเทียน จูนกล่องนะครับ อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลองเจ็ด อันนี้ผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะครับ รับเฉพาะงานจูนเท่านั้น service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะ อ่ะ แล้วก็ค้นหาเราได้ทั้งสามช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google Map นะครับ แค่พิมพ์ว่า P-Tuned Remap Honda เจอเลยทั้งสามช่องทางนะครับ อย่างคันนี้ก็มาจูนให้นอกสถานที่นะ ก็ส่งงานครับ สำหรับ Altis เครื่องพันหก นะฮะ ล้อเดิม ท่อเดิมกรองอากาศเดิม น้ำมัน e ยี่สิบ หัวฉีด Toyota Altis หนึ่งจุดแปด โอเค ขอบคุณครับ